มาถึงเรื่องสำคัญของเราครับคุณผู้ชมครับเป็นประเด็นที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นการเรียกร้องสิทธิ์ให้กับสัตว์เนาะเพราะอะไรฮะสัตว์มันพูดไม่ได้ล่าสุดคือว่าไฟไหม้ที่จตุจักรฮะนี่แฮชแท็กนี้ปรากฏว่ามีคนเนี่ยเข้าไปค้นหาเยอะมากเลยเมื่อวานนี้มีความคืบหน้านะครับมีองค์การที่เกี่ยวข้องกับสัตว์มีกรุงเทพมหานครนะครับเขามาพูดคุยมาถกกันในประเด็นนะครับเรื่องที่จะมีการจัดสวัสดิภาพให้กับสัตว์ยังไงบ้างและทางกทมนะครับก็ยืนยันนะครับว่าไม่เคยมีการออกใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพให้แก่ร้านค้าสัตว์เลยเนื่องจากว่ายังขาดความชัดเจนตรงนี้อยู่แต่อย่างไรก็ตามครับในเมื่อเหตุเกิดไปแล้วจะหาทางแก้ไขได้ยังไงฮะไล่ฟังแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนี่นะฮะก็กล่าวแสดงความเสียใจ กับเหตุการณ์ไฟไหม้ตลาดศรีสมรัตน์เกิดเหตุเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับมีการชี้แจงว่าสำหรับโครงการตลาดศรีสมรัตน์เนี่ยนะฮะโซนจำหน่ายปลากัดและก็สัตว์เลี้ยง เขตจตุจักรนะครับเป็นพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยครับหรือว่ารฟทนะครับ ซึ่งก็แยกกับตลาดนัดจตุจักรที่กทมเป็นผู้ดูแล ซึ่งตลาดศรีสมรัตน์เนี่ยนะฮะมีการค้าขายสัตว์มาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วครับ โดยมีการต่อสัญญาใหม่เมื่อ สี่ ปีที่แล้วมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องคือพรบการสาธารณสุขขออนุญาตกับกทมนะฮะ
คราวนี้มาดูพรบตัวนี้หน่อยค่ะสำคัญมากคือพรบโรคระบาดสัตว์ขอกับกรมปศุสัตว์และพรบป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์ที่ผ่านมาค่ะกทมยืนยันบอกว่าไม่เคยออกใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพให้แก่ร้านค้าสัตว์เนื่องจากว่ายังขาดความชัดเจนในข้อกฎหมายกทมจึงมีนโยบายการขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยงตลอดช่วงชีวิตจึงได้ทำการสำรวจกิจการที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงตั้งแต่เมษายนถึงกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการสั่งการค่ะให้สำนักงานเขตพื้นที่เนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบประเมินกิจการที่เกี่ยวข้องโดยมีเป้าหมายการตรวจประเมินเสร็จสิ้นคือ สิบห้า กรกฎาคม หกเจ็ด แต่ก็มาเกิดเหตุเพลิงไหม้เสียก่อนค่ะ
แล้วว่ากิจการค้าสัตว์ทั้งหมดเนี่ยต้องมีการขอใบอนุญาต เรื่องเกี่ยวกับ กิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวสำคัญที่จะใช้กำหนดทิศทางในอนาคต
ภาคีเครือข่ายองค์กรด้านการจัดสวัสดิภาพสัตว์ในประเทศไทยมูลนิธิ เอส โอ เอส Animal Thailand นะครับก็กล่าวว่า ถึงเวลาแล้วครับที่ต้องมีการจัดการด้านข้อมูลด้านการค้าสัตว์อย่างจริงจัง สำรวจใหม่ทำโซนนิ่งและก็หาแนวทางดำเนินการร่วมกันครับ
เรื่องการเปิดต่อนะคะเอาเอาเฉพาะสถานที่ที่เกิดเหตุก่อนนะคะณตอนนี้คงยังไม่ได้นะคะแต่ถ้าจะเปิดต่อได้จะมีเงื่อนไขอะไรนะก็ต้องมีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานมาคุยกันก็ไม่ว่าจะเป็นทางกรุงเทพมหานครเองนะคะกรมอุทยานนะซึ่งจากจำนวนสัตว์ที่เราเห็นนะคะก็จะเป็นสัตว์เอโซติกค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นสัตว์ที่อาจจะต้องมาพูดคุยในแนวทางของกรมอุทเองด้วยนะคะแล้วก็มีเรื่องของ องค์กรที่ทำเรื่องสวัสดิภาพสัตว์ที่มา concern กันให้คำแนะนำกันนะแล้วก็รวมเจ้าของสถานที่คือ ตอนนี้ที่เราทราบข้อมูลคือรถไฟนะคะทั้งทั้งหมดค่ะจะต้องมาคุยกันว่าเงื่อนไขที่จะให้เปิดต่อคืออะไรแล้วก็จริงๆทั้งหมดเนี่ยจะต้องอยู่บนพื้นฐานของ ตามที่ท่านรองผู้ว่า แล้วก็คือกิจการอันเป็นอันตรายนะคะกับเรื่องของพรบป้องกันการทารุณกรรมค่ะเป็นหลักค่ะ
ขณะที่เลขาธิการสมาคมพิทักษ์สัตว์ไทยท่านบอกด้วยนะคะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นความหละหลวมของการบังคับใช้กฎหมายค่ะทั้งที่มีอยู่มาก่อนและที่มีเพิ่มจึงขอให้ตลาดนัดสัตว์เลี้ยงมีเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์และเจ้าหน้าที่จากกรุงเทพมหานครเข้าไปตรวจสอบร้านค้าร้านค้าสัตว์เลี้ยงต่างๆไม่ให้ผิดสุขอนามัยรวมถึงต้องดูระบบป้องกันภัยของร้านจากเหตุรอบด้านด้วยค่ะ
ข้อเรียกร้องหลักของภาคีนะครับก็คือขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย นะครับที่จะต้องมาคุยกันแล้วก็ขอให้มีได้เห็นสังคมได้เห็นมาตรการความเปลี่ยนแปลงนะครับในทันที เราไม่ไม่ขอให้ใช้คำว่าเร็วที่สุดเพราะว่าที่ผ่านมาเร็วที่สุดมันไม่เคยเกิดขึ้น นะครับแล้วก็อันสุดท้ายขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ความสำคัญนะครับในกับเรื่องการบังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่ นะครับทั้งในเรื่องของสัตว์เลี้ยงแล้วก็สัตว์ป่า
ทางด้านของรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับรองศาสตราจารย์ทวิดานะครับได้กล่าวถึงผลการสำรวจ กิจการที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงก็คือสุนัขและก็แมวเนี่ยนะฮะ จากการสำรวจตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพบว่ามีกิจการที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงก็คือสุนัขและก็แมวในจำนวน สองร้อยสามสิบสาม แห่ง โดยมีการขอใบอนุญาตกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพจำนวน หก แห่ง ไม่มีใบอนุญาตนะครับ สองร้อยยี่สิบเจ็ด แห่ง ส่วนการขออนุญาตประเภทรสิบนะครับมีใบอนุญาต สามสิบ แห่งไม่มีใบอนุญาต สามสิบหก แห่งด้วยกันนะครับ
เอาละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าสะเทือนใจพอสมควรเหมือนกันเนื่องจากว่าสัตว์เลี้ยงอัปเดตล่าสุดนะพี่เดียวนะจาก
ครับ
Thai PBS News นะคะคือ ห้าพัน กว่าตัวค่ะที่เสียชีวิตอันนี้ยังไม่นับรวมงูและเม่นด้วยนะคะฉะนั้นถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยค่ะหลังจากนี้จะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรที่มาของเราต่อสายไปที่รองศาสตราจารย์ทวิดากมลเวชค่ะรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอยู่ในสายกับเราแล้วท่านรองสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
ท่านรองขาเฉพาะตลาดโซนตรงนี้และพื้นที่ที่เกิดเหตุหลังจากนี้จะมีการจัดระเบียบอย่างไรคะ
ค่ะ คือตอนนี้เอ่อทั้งจริงๆมีที่ได้รับผลกระทบทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล็อกเรียกขอเรียกอย่างนี้แล้วกันนะคะ ที่เขาซอยเป็นล็อกๆนะคะเอ่อซึ่งตอนนี้ไม่ไม่ไม่ได้ประกอบกิจการอยู่เลย
ค่ะ
เนื่องจากก็เกิดไฟไหม้ขึ้นแล้วก็ผลกระทบถูกไหมคะ ทั้งนี้เนี่ยถ้าในกรณีที่พื้นที่นี้จะกลับมาแล้วก็สร้างเหมือนเดิมอีก ในกรณีที่ก็ต้องก็ต้องก็ต้องให้เขาตัดสินใจก่อนทาง เพราะว่าเป็นพื้นที่ของการรถไฟถูกไหมคะว่าจะ operate ตลาดนี้ในลักษณะเดิมหรือไม่ สมมติว่าใช่ ในกรณีที่จะปลูกสร้างอาคารมันก็จะต้องเกี่ยวข้องกับการมีพรบควบคุมอาคารที่ต้องทำให้ถูกต้องตามเงื่อนไขของความแข็งแรงโครงสร้างระบบความปลอดภัยทั้งหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะเป็นอย่างนั้นและถ้าเมื่อสร้างอาคารแล้วต้องการใช้พื้นที่ในการเป็นตลาดอีกและถ้าจะเป็นตลาดที่มีการค้าสัตว์ถูกไหมคะเอ่อถ้าจะทำเหมือนเดิมเลยเนี่ยแต่ละผู้ค้าที่จะค้าก็จะต้องขอใบอนุญาตอย่างที่เมื่อกี้ตอนก่อนนำเข้ารายการก็คือว่าต้องขอใบอนุญาตรอจุดหนึ่งศูนย์ซึ่งเป็นใบที่ทางปศุสัตว์จะเรียกว่ารอสิบเนี่ย
ครับ อืม
เป็นใบที่ใช้สำหรับการประกอบอาชีพค้าขาย ซึ่งนั่นหมายความว่าในใบนั้นเนี่ยก็จะอนุญาตว่าโอเคเป็นผู้ค้าจริงมีตัวตนจริงค้าขายสัตว์ที่อนุญาตให้รับการขายจริงและหมายถึงว่ามีสถานที่แหล่งที่ตั้งเอ่อเป็นจริงจังมีที่อยู่จริงอันนี้อันนี้คือตัวใบใบที่ต้องมีในการประกอบอาชีพนะคะ
ครับ
ทีนี้พอมีใบนี้เสร็จการประกอบอาชีพในลักษณะการค้าขายเนี่ยทางกรมอนามัยเนี่ยได้ระบุยืนยันกับทางกรุงเทพมหานครมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานี้ว่าให้ถือเป็นกิจการอันตรายด้วยดังนั้นใบอนุญาตมีแค่เพียงใบประกอบอาชีพไม่ได้
อืม
อืม
ต้องมีใบประกอบกิจการอันเป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วย
อืม
ซึ่งเวลาพูดว่าเป็นใบอันตรายต่อสุขภาพเนี่ยการตรวจของเราเนี่ยตอนนี้จะมีการตรวจที่ปิดช่องว่างที่เมื่อกี้ตอนก่อนนำเข้ารายการเนี่ยทางเครือข่ายก็บอกว่ามีช่องว่างของการที่เราบังคับใช้สิ่งนี้ค่ะการเป็นกิจการอันตรายต่อสุขภาพเนี่ยไม่ใช่เฉพาะผู้ที่มีการค้าสัตว์เลี้ยงเท่านั้นเอาหมวดนี้ก่อนนะคะ
ครับ
กิจการอันตรายต่อสุขภาพเนี่ยจะต้องหมายถึงอย่างเช่นสปาอย่างเช่นโรงแรมสัตว์อย่างเช่นการตัดขนอย่างเงี้ยเราถือเป็นกิจการอันตรายต่อสุขภาพด้วยเวลาเราพูดว่าสุขภาพหรือสุขอนามัยภายใต้พรบสาธารณสุขเนี่ยมันหมายถึงการประกอบกิจการนี้เป็นอันตรายต่อสุขภาพคน
อ๋อ
อืม
เอาอย่างนี้ก่อนนะคะแต่
ค่ะ
ครับ
ยังมีอีกพรบหนึ่งซึ่งเรียกว่าพรบป้องกันการทารุณกรรมในสัตว์ซึ่งพรบนี้เรากำลังพูดถึงสวัสดิภาพและสุขอนามัยของสัตว์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยอันที่เป็นพรบสาธารณสุขซึ่งเกี่ยวกับการประกอบกิจการอันตรายสุขภาพคนเนี่ยกรุงเทพมหานครถืออำนาจนี้ทั้งหมดที่ที่กรมอนามัยเพิ่งยืนยันมาว่าเราต้องออกไปตรวจสถานที่เหล่านี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็แต่สวัสดิภาพสัตว์เนี่ยและหรือการทารุณกรรมสัตว์เนี่ยกรมปศุสัตว์กับกรุงเทพมหานครเนี่ยตรวจร่วมกันอยู่เพราะว่าทางกรุงเทพมหานครเองเนี่ยผู้อำนวยการเขตรับมอบอำนาจนี้ถือเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยมาด้วยส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเป็นการตรวจร่วมกันดังนั้นขอโทษขอโทษที่อธิบายยาว
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยต่อจากนี้ไปถ้าเป็นพื้นที่ที่กำลังถามถึงเมื่อสักครู่นี้จะขออีกในการดำเนินการเหมือนเดิมทุกอย่างมันก็จะต้องผ่านในเรื่องของพรบควบคุมอาคารนะคะ
อืม
อืม
เพื่อจัดให้มีความปลอดภัยจะต้องมาผ่านเรื่องผู้ค้าว่าเป็นอาชีพอะไรสัตว์ที่จะไปอยู่ในนั้นเป็นลักษณะไหน ในการออกใบอนุญาตอันนี้กรมปศุสัตว์เองก็จะได้ตรวจสวัสดิภาพสัตว์ด้วย
อืม
ทางกรุงเทพมหานครก็จะต้องออกใบที่เป็นกิจการอันตรายด้วยเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีสองอันนี้ไม่ไม่ไม่ให้ทำการค่ะ
ครับ
อื
อืม
ม
ไม่ให้ค่ะ
ท่านรอง ท่านรองครับตอนนี้อยู่กับท่านทนายพีทพีรพัฒน์ฝอยทองเนี่ยนะครับเผื่อว่าท่านทนายพีทมีข้อสักถามเพิ่มเติมแต่ว่าผมกำลังสงสัยประเด็นว่าตกลงแล้วเนี่ยสาเหตุการเกิดเหตุไฟไหม้นะฮะสรุปแล้วเกิดจากอะไรครับมีพิสูจน์หลักฐานเขาเข้าไปตรวจสอบแล้วหรือยังฮะ
ค่ะ เชิญค่ะ โอ้ อ่าอันนี้ถามดิฉันใช่ไหม
ใช่ครับพอทราบไหมครับ
คือดิฉันไม่ทราบจริงๆค่ะดิฉันยังไม่ได้รับรายงานจากทางการสอบสวนว่าตกลงว่าสาเหตุของเพลิงไหม้เกิดจากอะไรอันนี้ไม่ได้บอกปัดนะคะดิฉันยังไม่ได้รับรายงานจริงๆไม่ทราบจริงๆรายงานไหม
ครับ อ่านาทีนี้ผมขอถามต่อพอดีว่าผมผมกับน้องแป้งเนี่ยเคยลงไปในพื้นที่แล้วก่อนหน้านี้คือเหมือนว่าเหมือนผู้ค้าเนี่ยเขามีความกังวลว่าเอ๊ะตกลงแล้วจะมีการเก็บเรื่องของค่าค่าบริหารในพื้นที่อะไรเพิ่มหรือเปล่าทีเนี้ยถ้าเกิดว่าในมองมองอีกอีกมุมหนึ่งเนี่ยเนื่องจากการจัดสวัสดิภาพของสัตว์แล้วผู้ค้าเขาสามารถที่จะดำเนินการในพื้นที่นั้นได้เหมือนเดิมไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
ยัง เออเออ ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ เอออันนี้ต้องถามการรถไฟกระมังคะคือคือดิฉันคงตอบคำถามนี้ไม่ได้ว่าว่าถ้าเกิดจะเขาเรียกว่าไงนะผู้ค้าจะกลับไปค้ามันจะต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมอะไรกับตลาดนี้หรือเงี้ยเอออันนี้อันนี้ต้องคำถามนี้น่าจะต้องตอบโดยทางการรถไฟค่ะขออภัยจริงๆค่ะ
ครับ อ๋อ แล้วทีนี้
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าอย่างที่ทราบเป็นตลาดที่การรถไฟเป็นคนบริหาร
คือว่า แล้วแล้วแล้วอาคารหรืออะไรที่ว่าเป็นล็อกล็อกล็อกอย่างเงี้ยฮะใครใครต้องเป็นคนไปไปสร้างฮะไปปรับปรุงเป็นกทมหรือว่าการรถไฟ
อาคารเป็นล็อกๆการรถไฟค่ะอาคารอาคารอาคารต้องเป็นการรถไฟอย่างนี้ค่ะเอ่อทางรถไฟเนี่ยถ้าอย่างที่ดิฉันบอกถ้าจะใช้อันนี้เป็นถ้าจะสร้างอาคารกลับขึ้นมาใหม่อ่ะใช้คำพูดนี้เนาะหรือแม้แต่กระทั่งซ่อมแซมส่วนที่อาจจะไม่ต้องถึงกับสร้างใหม่เนี่ยการสร้างใหม่แล้วก็ต้องทางการรถไฟต้องเป็นคนบอกก่อนว่าจะทำอ่ะจะทำจะทำให้มันเป็นอาคารแล้วในการขอสร้างอาคารต้องขออนุญาตทางสำนักงานเขตค่ะ
เป็นการรถไฟหมดเลย อืม ครับ อืม อืม
ค่ะ
ว่าเป็นไปตามมาตรฐานการสร้างอาคารและความปลอดภัยเพราะนั้นเราเป็นฝ่ายควบคุมแค่มาตรฐาน
ครับ
ค่ะ
เราเราเราไม่ได้เป็นคนบอกว่าตรงนี้จะเป็นเราจะใช้เป็นอาคารไหมใช้เป็นตลาดไหมอันนี้ต้องเป็นการตัดสินใจของทางการรถไฟค่ะ
ค่ะเอาล่ะ
อืม
ท่านรองค่ะ ขออนุญาตถามถึงประเด็นเรื่องของการเยียวยาการช่วยเหลือหลังจากนี้ค่ะ คือเบื้องต้นเนี่ยเปิดเกณฑ์ออกมาแล้วประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท แต่คราวนี้ค่ะผู้ค้าเองก็บอกว่า
ถูกต้องค่ะ
สัตว์เลี้ยงบางตัว ยกตัวอย่างอย่างอย่างเช่นงูค่ะ คือมันมีราคาที่สูงกว่านั้น หลังจากนี้จะมีการพิจารณาเกณฑ์เพิ่มเติมหรือไม่คะ
คืออย่างนี้ค่ะเอ่อต้องตอบแบบนี้ก่อนว่าปกติอะเวลาเกิดเหตุที่เป็นเหตุอัคคีภัยหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่เป็นบ้านเรือนประชาชนนะคะค่าเสียหายข้างหลังเนี่ยตามระเบียบของทางที่เรากำหนดให้มีการเยียวยาอันนี้ต้องต้องย้ำก่อนว่าเป็นการเยียวยาคือจริงๆทุกคนสูญเสียเนี่ยสูญเสียมากซึ่งเรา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 เสียใจเราเห็นใจมากแต่ทีนี้ด้วยระเบียบที่มีอยู่เนี่ยมันเป็นการเยียวยามันจึงไม่ใช่การชดใช้มูลค่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นอันนี้อันนี้เลยเลยหลักการเลยอาจจะยัง
ค่ะ
คือมันดูน้อยจริงๆค่ะการสูญเสียมันไม่มีครั้งไหนที่มันที่มันพอดีกับเงินที่เราเยียวยาอันนี้อันนี้ยอมรับค่ะแต่ทีนี้ด้วยระเบียบเนี่ยชดเชยเอ่อโทษค่ะดิฉันต้องใช้คำว่าเยียวยาได้อยู่ที่ประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย จริงๆซึ่งอันเนี้ยจากเมื่อวานนี้ที่เราพูดคุยกันเนี่ยบางเรากำลังคุยกันอยู่แล้วด้วยว่าในการที่จะประกอบกิจการหรือการค้าแบบนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะต้องคุยกันถึงเรื่องของการที่ผู้ค้าอาจจะต้องมีระบบประกันภัย
ทำประกันภัยใช่
อืม
อืม
และนั่นหมายความว่าหากในพื้นที่แต่ถ้าพูดอย่างเงี้ยมันก็พูดเหมือนกับว่าเออทุกคนก็ต้องไปลงทุนถูกไหมคะอันนี้เราก็
ครับ
ค่ะ
เข้าใจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องมีการหารือกันต่อไปด้วยว่าอาทิเช่นพื้นที่การเปิดตลาด การที่มีการเปิดตลาดมีการเปิดพื้นที่ให้มีผู้ค้าเนี่ยผู้ที่เป็นคนบริหารตลาดหรือแม้แต่กรุงเทพมหานครเองที่มีตลาดบางตลาดที่เราบริหารจัดการหรืออะไรเนี่ยเราจะต้องมีการคุยกันเรื่องประกันภัยไหมซึ่งเป็นหน่วยองค์รวมซะเพื่อจะช่วยผู้ค้าด้วยในลักษณะหนึ่งหรือเป็นลักษณะร่วมกันเพื่อที่จะแชร์เรื่องนี้ก็ก็เดี๋ยวอาจจะต้องคิดเรื่องนี้ต่อไปค่ะเพราะเราเข้าใจว่าผู้ค้าที่เข้ามาในพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่ได้มีทุนที่สูงดังนั้นถ้าทางคนที่บริหารพื้นที่โดยรวมช่วยกันเนี่ยดิฉันคิดว่าความปลอดภัยมันสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ ครับเดี๋ยวท่านรองครับพอดีว่าทนายพีทอยู่ด้วยก็เชี่ยวชาญเรื่องประกันนะเผื่อว่าแลกเปลี่ยน
ครับ
ถามทนายพีทนะทำไมต้องมีประกันภัยฮะ
ค่ะ
ครับจริงๆก็คือการประกันภัยคือการโอนความเสี่ยงภัยไปนะครับให้
อืม
อืม
กับบริษัทประกันโดยการที่จ่ายเบี้ยซึ่งโดยหลักการแล้วเนี่ยถ้าเป็นการเช่าพวกตึกสูงส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะบังคับให้เราทำประกันอยู่แล้ว
อ่าใช่
ครับ
นะครับอย่างเมื่อก่อนผมไปประกอบธุรกิจเนี่ยที่ตึกในแถวในใจกลางเมืองเนี่ยนะครับเขาก็บังคับเลยว่าเราต้องทำประกันภัยแต่ประกันภัยตรงนี้มันก็เป็นแค่เรื่องของอัคคีภัยแต่คราวนี้มันก็จะมีประกันเรื่องอื่นๆอีกเช่นประกันภัยต่อบุคคลที่สามประกันภัยอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยซึ่งหลายท่านเนี่ยไม่เข้าใจเหตุประกันภัยก็บอกว่าคนจะเข้าใจก็ต่อเมื่อเกิดเหตุแหละครับอันนี้คือที่ท่านรองผู้ว่าพูดมาเนี่ยก็ก็ถูกต้องแหละว่าเพราะไม่อย่างนั้นอ่ะคุณคุณเดียวคิดเอาง่ายๆเนาะการที่เราบอกว่าเงินเยียวยาเนี่ยมันคือเงินภาษี
อืม ครับ เออ ครับ
วันดีคืนดีผมก็ต้องผมก็ในฐานะผู้เสียภาษีผมต้องถามทำไมอยู่ๆผมต้องเอาเงินผมไปเยียวยาธุรกิจคนอื่น
อืม
อืม
ในเมื่อเขาเองเขาก็ต้องช่วยรับผิดชอบในส่วนตัวเขาเองเพราะไม่อย่างนั้นถ้าธุรกิจผมเป็นไรก็ต้องเอาเงินคุณคุณเดียวหรือเอาเงินคนอื่นมาชดเชยผม
อืม
มันก็อาจจะไม่เป็นธรรมคืออยากให้มองหลายมุมอันนี้ผมก็เลยเข้าใจท่านที่ที่ท่านผู้ว่าพูดเมื่อสักครู่นี้ว่าเออมันเข้าใจแหละว่ามันน้อยแต่ทุกวันนี้มันทำได้อย่างนี้เพราะว่าอย่าลืมว่ามันก็คืองบประมาณของประเทศมันก็คือภาษี
ฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเยียวยาได้เต็มจำนวนแต่ถ้าเป็นเรื่องของการชดเชยถ้าเป็นเรื่องของการที่กทมทำผิดสมมติเคสนี้นะแต่เคสนี้มันยังไม่ได้บอกว่ากทมผิด
เออเออ
แต่ถ้ากทมผิดอย่างเงี้ยกทมก็ต้องชดเชยถามว่าตัวอย่างเช่นอะไรเช่นเคสของซันติก้าผับ
อืม ครับ
อ่าในอดีตเนี่ยก็มีการฟ้องร้องกทมว่าเอ้ยกทมเนี่ยคุณมีหน้าที่ต้องตรวจตาเรื่องความปลอดภัยแล้วกทมไม่ตรวจ
เออ
อ่าอย่างเงี้ยคุณผิดคุณก็ต้องชดเชย คือก็เลยเข้าใจท่านรองผู้ว่าพูดแหละว่าในหน้าที่ของแต่ละอันเนี่ยมันก็อาจจะไม่ไม่ไม่ได้ตรงกันทีนี้เนี่ยอย่างการที่ประกอบธุรกิจตลาดอย่างนี้เล่าให้ฟังว่าว่าบริษัทประกันเนี่ยส่วนใหญ่บางทีเขาก็อาจจะมี การกระจุกตัวของความเสี่ยงคือถ้ามันเกิดเหตุเนี่ยเอาง่ายๆว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่รับแถวๆพวกที่เขาค้าขายผ้าเยอะเพราะสมมติเกิดไฟไหม้ทีเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เสียหายล็อกเดียวมันจะเสียหายทั้งล็อกทุกคนมันจะ
ครับ โอ้ เป็นต้นเพลิงด้วยเนาะ
เออเป็นต้นเพลิงอะไรเงี้ยบางทีบริษัทประกันเนี่ยมันก็ต้องมาร่วมกันรับหลายบริษัทบางทีบริษัทเดียวเขาอาจจะไม่รับเพราะว่า
ครับ
กลายเป็นว่าถ้าเขาเกิดเหตุขึ้นมาเขาเจ้าเดียวต้องรับทุกเจ้าเนี่ยไอ้รับที่ผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยเขาอาจจะไม่ไหว
ฮะ
ก็เลยแบบที่ท่านท่านท่านรองผู้ว่าพูดว่าเอ้ยต่อไปมันอาจจะต้องมีบังคับในกฎหมายหรือเปล่า
อืม
ว่าโอเคถ้าคุณจะประกอบธุรกิจตลาดคุณต้องบังคับให้เขามีการทำประกันภัย
ครับ
อ่าอันนี้แต่ว่าสุดท้ายมันก็จะเป็นต้นทุนเพิ่มนะอันนี้เราก็ต้องเข้าใจแต่ถ้าพอเกิดเหตุเสียหายขึ้นมาอย่างน้อยเขาได้มีเงินเยียวยาได้มีเงินอะไรต่างๆอ่าแต่ทีนี้ถ้าถามผมว่าผมจะขอถามท่านรองผู้ว่าเนี่ยก็คือเหตุที่ถ้าเป็นกทมเนี่ยนอกจากในเรื่องการขออนุญาตก่อสร้างอาคารแล้วเนี่ยว่าถูกต้องไม่ถูกต้องก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโซนนิ่ง
โอ้ อืมอืม
ว่าในในพื้นที่ของกทมเนี่ยมันจะมีโซนไหนบ้างที่สามารถที่จะค้าสัตว์เลี้ยงหรือประกอบธุรกิจทำนองนี้ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ ถ้าลองตอบได้ไหมฮะ
ท่าน
ต้องมีการจัดโซนนิ่งใหม่ไหมครับ หรือต้องเป็นจุดเดิมอะครับ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวต้องต้องตอบแบบนี้ก่อนนะคะ คือการที่จริงๆโซนนิ่งอยู่เดิมในการที่เราจะกิจการอันตรายไหนที่เอาตอบเป็นสองแบบคำถามของคุณทนายน่าจะมีสองแบบ
ครับ
คือถ้าในกรณีให้อาจารย์ตอบว่าการที่เรามีกิจการอันตรายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆของกรุงเทพมหานครนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมคะ
ครับ
เอ่อในในที่เรามีมีกิจการอันตรายอยู่ในแต่ละตำแหน่งของโซนนิ่งนั้นเนี่ยเราต้องรู้อยู่แล้วว่าอยู่ตรงไหนเพื่อจะบังคับใช้ เพราะฉะนั้นในการตรวจโซนนิ่งที่เป็นอันตรายเนี่ยมันจะมีการตรวจอยู่แล้วว่าระบุว่าตามเงื่อนไขต่างๆ เช่น ในพื้นที่อาคารทำอะไรได้โรงมหรสพเป็นยังไงผับเป็นยังไงอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ทางคุณทนายบอก อันนั้นก็โซนนิ่งเช่น เรามีโซนนิ่งที่ทำเขาเรียกว่าอะไรนะผับบาร์เปิดร้านอาหารเปิดรายได้มันจะอยู่ตรงไหนจะมีการกำกับโซนนิ่งแต่ทีนี้ถ้าถามเรื่องสัตว์อ่ะอันนี้ซับซ้อนหน่อยขอขอโทษทีค่ะ
เชิญครับท่านรองครับ
คือถ้าถามเรื่องสัตว์เนี่ยเมื่อมันมีอย่างนี้อยู่ค่ะมันมีตัวที่เราเริ่มคุยกันมีคำถามกันว่าจริงๆการที่ผู้ค้าเป็นคนมีเขาเรียกอะไรนะเปิดร้านค้าสัตว์เพื่อเพื่อการค้าเขาเรียกว่าเลี้ยงสัตว์เพื่อการค้า
อืม
คำนี้เนี่ยถูกตีความมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเข้าใจว่าคุณทนายคงทราบเรื่องนี้ถ้าในกรณีเป็นฟาร์มถูกไหมคะถ้าในกรณีเป็นฟาร์มมันจะห้ามในพื้นที่บางลักษณะบางสีของผังเมืองอัน
ถูกครับ อืม
อืม
นี้เราเข้าใจ
ใช่ ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเป็นเพียงร้านค้า ก็คือถามว่าในร้านค้าเลี้ยงสัตว์ไหมอันเนี้ยมันต้องทำให้กฎหมายเคลียร์ต้องทำให้หลักการเคลียร์ว่า
อืม
เราจะนับอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเราก็กำลังคุยกับกรมโยธาธิการและผังเมืองอยู่เหมือนกันว่าถ้าในกรณีเป็นร้านซอยล็อกเล็กๆอันนี้ก็ยังเป็นคำถามจากฝั่งกทมด้วยว่าอย่างพื้นที่งวดนี้หนึ่งร้อยสิบแปดล็อกเนี่ย
อืม
ถ้าคิดเป็นแค่เฉพาะแต่ละร้านมันจะไม่ใหญ่ถูกไหมคะ
ค่ะ
ถูกครับ
มันจะเป็นพื้นที่เล็กๆแต่ละร้านเขาขายของเขาไปแล้วเวลาใบอนุญาตขอเนี่ยขอตามเฉพาะร้านด้วยร้านหนึ่งขอร้านหนึ่งขอร้านหนึ่งขอหนึ่งร้อยสิบแปดล็อกนี่มันประมาณสักห้าหกสิบเอ่อเจ้าของเนี่ยก็จะขอตามใบอนุญาตแบบนั้นแต่พอมันเรียงกัน
อืม
มันเรียงกันแล้วมันรวมเป็นผืนเอ่อเป็นเป็นบริเวณที่มีความกว้างยาวพอสมควร แล้วก็มีจำนวนสัตว์มากพอสมควรเนี่ยอันนี้จะเข้าข่ายต้องมานั่งคุยกันไหมว่าโซนนิ่งแบบนี้อาจได้หรืออาจไม่ได้ในบางพื้นที่ อันนี้เรากำลังเรากำลังทำความชัดเจนให้เกิดขึ้น
อ๋อ
ก็จะต้องคุยกับทางกรมโยธาธิการและผังเมืองด้วยค่ะ
โอ้ประเด็นนี้น่าสนใจมาก
ครับเอ๊ะ ท่านท่านรองครับนิดนึงครับพอดีผมมีแป๊บๆมาถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของพรบควบคุมอาคารอะไรเงี้ยคือปกติเขาจะมีในพวกสปริงเกอร์ใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
ติดตั้งหากว่าเกิดเหตุอัคคีภัยฮะต่อไปเนี่ยคือ
ใช่ค่ะ
ผมเรียกร้องแทนสัตว์แล้วกันผมผมเลี้ยงสัตว์เลี้ยง
<laughs>
เราต้องมีการแบบว่าติดตั้งอะไรขนาดนั้นเลยไหมฮะหากว่าเกิดเหตุไฟไหม้แล้วเนี่ยมีอุปกรณ์ในการที่จะดับไฟเนี่ยฮะ
อ่า ดิฉันชอบคำถามอันนี้ของคุณทนายมากอย่างนี้นะคะเอ่อดิฉันตอบแบบนี้เลย
เออผมเป็นผู้ประกาศครับทนายคนหนึ่ง
เป็นทนาย
อ้าวขอโทษขอโทษแยกเสียงไม่ได้ขออภัยค่ะ
เสียงอาจจะคล้ายกันนะ ครับครับเชิญครับ
ครับ
คืออย่างนี้ค่ะเอ่อขออนุญาตยกตัวอย่างจากจากเอ่อครั้งนี้เลยแล้วกันนะคะขอเป็นตัวอย่างเลยก็คือว่างี้ค่ะใน
ครับ
ในแบบตรวจสวัสดิภาพและกิจการอันเป็นอันตรายเนี่ยในแบบตรวจนะคะในแบบตรวจมันจะมีเขียนเรื่องของการให้ทุกร้านต้องมีอุปกรณ์เกี่ยวกับการดับเพลิงอยู่
อืม
โอ
และต้องเป็นอุปกรณ์ที่ถูกตรวจเช็คว่าใช้ได้เอาจากอย่างนี้ก่อนนะคะแบบตรวจนี้อยู่ในแบบตรวจเรื่องการป้องกันการทารุณกรรมแบบตรวจสวัสดิภาพสัตว์ของทางกรมปศุสัตว์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอบคำถามแบบที่หนึ่ง
้ อืม
แต่ละร้านถ้าจะเปิดต้องมีอุปกรณ์ที่ดับเพลิงเบื้องต้นได้อยู่ในร้านร้านละหนึ่งอุปกรณ์เลยด้วยนะคะ
อืม
ไม่ไม่ได้คิดตามตารางเมตรตามอาคารหรืออะไรทั้งสิ้นเอาคิดจากผู้ประกอบการก่อนอันนี้อันที่หนึ่งตอบแบบที่หนึ่งแบบที่สองในเมื่อถ้าในกรณีแต่ละร้านมาติดติดกัน อยู่ในอาคารซึ่งเป็นอาคารขนาดใหญ่ตอนที่สร้างตั้งแต่แรกหากเป็นอาคารขนาดใหญ่อาคารใหม่ที่ไม่ใช่อาคารที่เก่าแล้วแล้วไม่อยู่ในการควบคุมก็ต้องมี
ไปซอยล็อก
ค่ะ
อุปกรณ์การดับเพลิงที่เป็นอุปกรณ์กลางที่เป็นสปริงเกอร์ อันนี้ขอตอบอันที่สามด้วยค่ะเมื่อกี้เพิ่งคุยกับทาง
ครับ
ปศุสัตว์แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งคุยกับทางคนที่ดูแลผู้อำนวยการเขตว่าจริงๆพื้นที่ตลาดเนี่ยแม้ว่าอาคารจะเป็นของเอกชนแม้ว่าพื้นที่ปีเอกชนมาทำการหรืออาจจะเป็นของเนี่ยอย่างพื้นที่ตลาดเป็นของการรถไฟแต่เราต้องยอมรับว่าพื้นที่เดินโดยรอบเนี่ยประชาชนเป็นฝ่ายเดินเพราะฉะนั้นมันต้องถือว่ามันมีความเป็นสาธารณะส่วนหนึ่งแม้ว่ามันจะไม่ใช่พื้นที่สาธารณะ ดังนั้นรปภของพื้นที่ตลาดอ่ะต้องสามารถเข้าถึงอุปกรณ์ส่วนกลางได้ความหมายก็คือว่าการเอาเครื่องดับเพลิงเฉพาะเครื่องไปไว้ในร้านมันเป็นของร้านถูกไหมคะ
โอ้ ครับ
ควบคุมพื้นที่ทั้งพื้นที่ควรมีอุปกรณ์กลางอาทิเช่นเนี่ยหนึ่งร้อยสิบแปดล็อกควรมีหัวท้ายเป็นหัวดับเพลิงกลางไว้บ้างด้วยหรือเปล่า หรือสองรปภเหล่านี้ต้องมีกุญแจหลักกลางที่สามารถเข้าถึงอุปกรณ์บางอย่างเป็นจุดๆของตัวตลาดด้วยหรือไม่เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นอันที่สามที่เราตอบเนี่ยเรากำลังทบทวนเรื่องนี้ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวก็จะต้องกำหนดให้มีค่ะ
อืม อืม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 
อืมคือมันต้องมีหลายมิติมาก
ผม
ๆ มองลงมา
ผมชอบที่ท่านรองผู้ว่าพูด
ถูกต้องค่ะเพราะต้องเห็นใจว่าเป็นพื้นที่ค้าขาย
อืม
ครับเพราะว่าในเรื่องโซนนิ่งท่านท่านอันนี้ก็แอบร้องเรียนท่านผ่านรายการเลยแล้วจริงๆก็ก็มีประเด็นเพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าพอการการเรื่องของการค้าสัตว์เนี่ยพอการตีความมันไม่ชัดเจนมันก็เกิดการที่ลักไก่
ครับ
แอบบอกว่าเฮ้ยแค่เลี้ยงสัตว์นะแต่ฉันไม่ใช่การค้าแต่การค้าบางทีคุณเปิดให้คนนู้นคนนี้เข้ามาใช้แต่ว่าบางทีสัตว์เนี่ยคนเดียวมัน
อืม
อืม
ไม่ใช่ว่าทุกคนชอบมันมีว่าบริเวณรอบข้างยิ่งถ้าเป็นหมู่บ้านจัดสรรอะไรต่างๆบางทีมันมีเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรต่างๆ
อืม
โอ้
อย่างเงี้ยเข้ามาก็เลยแอบถามท่านผู้ว่าไปนี่แหละว่าเรื่องเสียงเรื่องอะไรเงี้ยเราก็ไปร้องที่เขตแล้วล่ะแต่เขตเขาก็บอกไม่ชัดเจนสักทีผมก็เลยถือโอกาสถามท่านเลยเพราะมันก็เกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้แหละเรื่องสัตว์นี่แหละ
โอ้มีคนมาร้องเยอะไงแบบมูล
ค่ะ
มูลสุนัขอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะ
ไม่ครับอันนั้นเป็นคอกเป็นฟาร์มเป็น
เป็นฟาร์มเลย
เป็นฟาร์มปศุสัตว์เลยแต่
เปิดเปิดขาย
เปิดให้คนเข้าไปขี่ม้าแล้วกันนะพูดอย่างเงี้ยพูดตรงๆเลยแต่ว่าคราวนี้กลิ่นมันแรง
อ๋อ ครับครับ
อ่าแต่ทีนี้ผมก็มองว่าใบอนุญาตเขาถูกต้องหรือไม่อะไรเงี้ยก็เลยก็เลยมองว่าเออที่ก็เลยจะถามท่านผู้ว่าแหละว่ามันกฎหมายมันก้ำกึ่งก้ำกึ่งอยู่อ่านะ
อ่า อืม
อืม
ครับ
ก็แบบนี้ฮะท่านท่านรองครับเดี๋ยวจะคงต้องเอ่อขออนุญาตติดตามความคืบหน้าต่อหากว่ามีความคืบหน้าจะจะรบกวนท่านรองผู้ว่าเผื่อว่ามานั่งในรายการด้วยมา
จริง อ๋อได้ค่ะได้
ครับ
นั่งคุยกันนะฮะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะอย่างน้อยคือว่าช่วยช่วยสัตว์เอาไว้ด้วยนะครับท่านครับฮะขอบคุณมากครับท่านครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ